เมื่อที่ดินสปก.ดันมาออกทับที่ดินสคหนึ่งที่เราเพิ่งซื้อมาเฮ้ยจะฟ้องเพิกถอนได้จริงเหรอ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช การออกเป็นที่สปก.นะครับหลายคนเชื่อว่าเมื่อออกไปแล้วเป็นที่ของหลวง สามารถที่จะฟ้องเพิกถอนยากมาก ซึ่งบ่อยครั้งนะฮะที่เจ้าของที่ดินมีการซื้อขายที่ดินกันหลังจากซื้อขายเสร็จก็ยังไม่โอนโดยเฉพาะที่สคหนึ่งนะฮะหรือเป็นที่นสสาม หลังจากที่ขายที่ดินกันเรียบร้อยนะเจ้าของก็เข้าไปครอบครองทำประโยชน์อ่าคนที่ซื้อเข้าไปครอบครองทำประโยชน์แต่เจ้าของนะครับก็ดันเอาเอกสารสิทธิ์ตรงเนี้ยไปแอบออกสปก.ทีนี้หลังจากออกสปก.ก็ดันออกเป็นชื่อตัวเอง วันดีคืนดีคนที่ซื้อและเข้าไปอยู่ในที่จะเอาไปออกโฉนดเอาไปออกนสสามปรากฏว่าไปทับกับที่สปก.นะฮะ เกิดปัญหากันทะเลาะโต้เถียงกันนะฮะแล้วถามหลายคนก็สงสัยบอกพี่อานนท์อย่างเงี้ยฟ้องเพิกถอนได้ไหมแต่สปก.เฮ้ยมันถอนยากมากเลยนะพี่ จริงๆในเรื่องของกฎหมายนะฮะในเรื่องของการออกสปก.เราจะต้องมาเข้าใจกลไกวิธีการการออกสปก.ของที่รัฐก่อนนะฮะปกติการจะออกสปก.รัฐจะต้องออกกฎหมายเขาเรียกว่ากฤษฎีกาในการประกาศเขตพื้นที่ที่จะทำการจัดสรรที่ดินปฏิรูปที่ดินนะฮะเพื่อการเกษตร โดยที่ดินที่นำมาจัดสรรนะฮะจะมีสามประเภท เป็นที่ดินเอกชนนะฮะที่สมัครเข้าร่วมโครงการ สองก็คือเป็นที่ดินเอกชนซึ่ง รัฐมีการจัดซื้อหรือเวนคืน สามเป็นที่สาธารณะซึ่งรับโอนมาจากป่าไม้หรือพวกทางราชการซึ่งเข้าร่วมโครงการในการนำมาจัดสรรให้ราษฎร ดังนั้นการที่จะเอาที่ดินมาเข้าโครงการปฏิรูปการที่ดินเนี่ย ซึ่งในการที่เป็นที่เอกชนเนี่ยเจ้าของเขาจะต้องยอม แต่ในการที่ไปเอาที่ดินซึ่งเจ้าของเขาไม่ใช่เป็นผู้มีสิทธิ์ที่แท้จริงมาเข้าร่วมโครงการและมีการออกสปก.แล้วดันไปมอบให้กับบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์เนี่ย ทางกฎหมายเขาให้อำนาจนะฮะในการที่ผู้มีสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนสปก.แปลงนั้นได้เลย นะฮะโดยการฟ้องนะจะต้องฟ้องไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะฮะเรียกเข้ามาเป็นจำเลยฟ้องขอให้เพิกถอนแล้วก็ฟ้องผู้ได้รับสิทธิ์ในการเข้าครอบครองทำประโยชน์ตรงนั้นด้วยนะฮะ แต่ในการที่เราจะชนะคดีบอกเฮ้ยทำยังไงพี่อานนท์ถึงจะชนะ ในการซื้อขายที่ดินนะฮะการที่เราไปซื้อที่สคมามันต้องมีสัญญาซื้อขายนะมีการมอบเงินมีการส่งมอบสิทธิครอบครองแล้วตัวเราจะต้องเข้าไปทำประโยชน์นะฮะไปปักแนวเสารั้วไปปลูกต้นไม้หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ในที่ดินซึ่งแสดงถึงการครอบครอง ทีนี้เมื่อมีการต่อสู้กันในทางศาลเรามีสัญญาซื้อขายไปยืนยันมีการส่งมอบการครอบครองมีการเข้าทำประโยชน์ ดังนั้นที่ดินซึ่งเอาเข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นที่เอกชนนะฮะเอกชนยังไงเอ้าก็มันมีที่สคมันมีที่นสสามเขาเรียกว่าเป็นที่ดินซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินนั่นคือที่เอกชนเพราะที่เอกชนกับที่สปก.มันจะอยู่คนละโซนระหว่างกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นการที่จะเอาที่เอกชนไปจัดสรรคุณต้องได้รับความยินยอมและคนยินยอมต้องเป็นเจ้าของเท่านั้น ดังนั้นการที่เขาขายที่มาให้เราแล้วเขาดันเอาเอกสารเดิมเนี่ยไปขอออกสปก.เป็นชื่อเขาเราสามารถฟ้องสปก.เพื่อเพิกถอนได้นะฮะและให้กลับมาเป็นที่สคหนึ่งหรือนสสามของเราเพื่อวนกลับไปออกเป็นโฉนดนะฮะในเรื่องนี้มีฎีกาเลยนะฮะเป็นฎีกาที่ สองสามเจ็ดเก้าทับสองห้าสี่แปด นะฮะซึ่งได้กำหนดในเรื่องนี้ไว้ว่า ปเป็นผู้มีสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทได้ขายที่ดินพิพาทให้กับจำเลยและได้ส่งมอบการครอบครองให้แก่จำเลยไปตั้งแต่เดือนมกราคมสองห้าสามสองแล้วจำเลยจึงเป็นผู้มีสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดและมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด การที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโจทก์จัดให้ปได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทจึงขัดต่อหลักเกณฑ์ตามประกาศของโจทก์ข้อหนึ่งขอวงเล็บหนึ่งเพราะโจทก์จัดให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์นั้นเป็นการกระทำภายหลังจากวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าสามสองจึงเป็นซึ่งเป็นวันออกประกาศอันเป็นเวลาภายหลังจากที่ป ได้มอบการครอบครองที่ดินให้กับจำเลยไปแล้ว ปจึงไม่ใช่เกษตรกรผู้ครอบครองที่ดินการจัดให้ปเข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทตลอดจนการออกเอกสารสิทธิ์จึงไม่ชอบ เห็นไหม ปขายที่ให้กับจำเลยแล้วนะฮะคืออันนี้สำนักงานปฏิรูปฟ้องขับไล่จำเลย ซึ่งจำเลยบอกว่าซื้อมาจากปนั่นคือปทำสัญญาขายให้ที่กับจำเลยแล้วปนำไปขอออกเอกสารให้กับไปขอออกเอกสารกับสปก.หลังจากนั้นเกิดการต่อสู้กันปก็เลยไปขอให้สปก.ฟ้องขับไล่จำเลย คดีนี้จำเลยต่อสู้อ้างว่าปขายแล้วการนำที่ดินเป็นจัดสรร เป็นการนำที่ดินของจำเลยโดยที่จำเลยไม่ได้ยินยอมคดีนี้ศาลเพิกถอนสปก.แล้วขับไล่ปออกไปเพราะว่าปได้ขายที่เรียบร้อย ดังนั้นต่อไปนะฮะเราซื้อที่ดินมาดูให้ดีบางครั้งวันดีคืนดีเจ้าของที่ดินเดิมแอบเอาไปออกสปก.นะฮะซึ่งถ้าเกิดกรณีแบบนี้ฟ้องเพิกถอนสปก.ทันทีนะฮะอย่าเพิกเฉยมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ